แผ่นดินไหวในอัฟกานิสถานเสียชีวิตเพิ่มเป็น หนึ่งพัน กว่าคนแล้ว สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราอัปเดตข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่อัฟกานิสถาน สร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่นั่น ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตพุ่งเกินกว่า หนึ่งพัน คนแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มีข่าวมาจากอัฟกานิสถานนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับได้เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในอัฟกานิสถานนะครับซึ่งมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คน แล้วก็บาดเจ็บอีก หกร้อย กว่าคน แล้วก็คาดว่านะครับยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง สองพันห้าร้อย คน สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับได้เผยแพร่ภาพเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกส่งไปรับตัวผู้บาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหวในจังหวัดปักติกานะครับซึ่งก็อยู่ติดกับชายแดนของปากีสถานด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็หน่วยงานต่างๆ ต่างก็ทยอยเดินทางลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทางการระบุว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ซึ่งนี่คืออย่างน้อยนะครับ และก็มีการคาดการณ์ด้วยครับว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะพุ่งเกิน สองพันห้าร้อย คนด้วยซ้ำไป และมีคนบาดเจ็บแล้วเนี่ย หกร้อย กว่าคนนะครับ และเขาก็คาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากว่ายังมีหมู่บ้านอีกหลายแห่งเนี่ยนะครับที่อยู่บนภูเขา และก็ต้องใช้เวลารวบรวมข้อมูลความเสียหายเบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีบ้านเรือนหลายร้อยหลังนะครับได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ส่วนในเจ้าแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาในท้องถิ่นของอัฟกานิสถานนะครับสำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐเนี่ยนะครับได้รายงานว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเก้า และต่อมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับตัวเลขขึ้นเป็นขนาด หกจุดหนึ่ง magnitude และก็มีความลึกลงไปเนี่ย สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับและสามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ถึงประเทศปากีสถาน อินเดีย แล้วก็อิหร่านด้วยนะครับส่วนด้านรัฐบาลตาลิบันก็ได้จัดประชุมฉุกเฉินนะครับเพื่อวางมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในขณะที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยนะครับและก็สหภาพยุโรปก็ได้ระบุว่าเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินความเสียหาย และก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอัฟกานิสถานแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและก็เนื้อหาข่าวนี้นะครับจากไทย พี บี เอส และ ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ช่อง สิบหก ด้วยนะครับและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอัฟกานิสถานเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา และก็สร้างความเสียหายและส่งผลให้ผู้คนเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วตอนนี้ และก็คาดว่าตัวเลขจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับประชาชนชาวอัฟกานิสถานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับอ้อฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ